พี่บอยเลือกที่อยากกินมาเลยแต่เดี๋ยวจะหยิบอันที่ คิดว่าควรกินให้ดู แป๊ะแป๊ะนี่นะคะสู้มาก ถึงกับยอมสละร่มแล้วก็จะวิ่งวิ่งเข้ามา บอยทำทุกอย่างตามที่พี่ภาคเลยอะ
กินแต่ว่าไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้วไม่เอาแล้วไม่เอา
ไม้หนึ่งไหม ไม้หนึ่งไม้เดียว
ไม่เอา อันนี้ไส้กรอกอีสานนะครับได้มาหนึ่งไม้
แต่ว่าร้านแรกพี่วอยเคยไปแล้วพี่วอยจำชื่อร้านได้ปะ
ลิ้มก้วงเฮง
ไม่ใช่
เออใช่ คูลิเพง
เออ
เออ อย่างนั้นก็ถูกหนึ่งพยางค์
คำว่า
เฮงไง เฮงเฮงฉี
โกงโกง
อ๋อกงกงเชียว สวัสดีครับ ก็มาเจอหน้าค่าตากันอีกแล้วกลับมาทำ YouTube แล้วนะครับผมเดี๋ยววันนี้จะพาไป เดี๋ยวบอกคอนเซปต์รายการก่อนดีกว่าอันนี้เป็นรายการใหม่นะครับผมชื่อว่า Vlog Around นะครับผมก็เดี๋ยวบอยจะพาไป ตะลุยเที่ยวในย่านต่างๆในกรุงเทพนะครับไปลองดูกันว่าแต่ละย่านที่เราไปเนี่ยสามารถไปทำอะไรได้บ้างเราไปกินข้าวที่ไหนดีในย่านนี้หรือว่ามีที่ถ่ายรูปที่ไหนมีคาเฟ่ที่ไหนสามารถไปทำกิจกรรมอะไรได้บ้างในย่านนั้นๆแต่ว่าตอนนี้เราตกหลุมอากาศนิดนึง
แบบ เออ อาจจะแบบไม่ใช่ย่านที่ติดติดกันก็เป็นละแวกก็ได้ที่มันเดินทางง่าย
เอาแบบที่เดินทางง่ายๆเนาะ
ใช่
ก็วันนี้นะครับเดี๋ยวจะไปวังหลังวันนี้ก็เมื่อกี้แอบเห็นแล้ว เพราะว่าครั้งก่อนพี่ข้าวอ่ะไม่ได้ไปด้วยใช่ไหมครั้งนี้พี่ข้าวก็เป็นคนทำ plan ใช่ไหมก็แอบเห็นว่ามีร้านที่บอยเคยไปแล้วถ้าร้านที่เคยไปแล้วก็ถือว่าครั้งนี้เราไปอัปเดต
อืม
เนาะส่วนร้านที่ยังไม่เคยไปก็เดี๋ยวลองไปดูกันว่ามันมีร้านไหนอีกให้เราไปหรือว่าวันนี้บอยจะไปทำอะไรได้อีกบ้างในแถวแถวโซนวังหลังเดี๋ยวลองมาดูกันก็เดี๋ยววันนี้เดี๋ยวเราไปกินข้าวก่อนใช่ไหมที่วังหลังนะครับผม
ใช่ค่ะแล้วก็ด้วยความเราเป็นดาราเราจะต้องไปไหว้วัดระฆัง
มันคู่บุญกันจริงๆอะเนาะ
มันเป้งเป้งเป้งเลย
เราต้องไปกับวัด
แล้วก็เดี๋ยวถ้ามีเวลาเราจะพาไปคาเฟ่ริมน้ำอีกหนึ่งค่ะ
อุ้ยมีคาเฟ่ริมน้ำเหรอ
ยะ
บ้า ลองไปดูเดี๋ยวไปดูกัน
ก็ แต่ว่าร้านแรกพี่วอยเคยไปแล้วพี่วอยจำชื่อร้านได้ปะ
อุ้ยจำไม่ได้แล้วอะลิ้มก้วงเฮง
ไม่ใช่
เออใช่
เอาอะไรริมกุ้งเฮงอะไรร้านอะไร
คูลิเพง
เออ
เออ
ริมกุ้งเฮง
เอาอะ
อะไรอ่ะ
ไม่รู้เอามาจากไหน อย่างนั้นก็ถูกหนึ่งพยางค์
คำว่า
เฮงไง
โอเค
เฮงเฮงฉี
โกงโกง
อ๋อกงกงเชียว
คือทำไมคือเขาถึงเอาข้าวโพดมาให้เลย
เขารู้
ไม่ต้องสั่งเลยเหรอ
เมื่อกี้ระหว่างที่พี่ข้าวกำลังจดเมนูอยู่
มาแล้ว
ข้าวโพดทอดก็เลยมาทันที
เป็นเหมือนออเดอร์เขามั่นใจแน่ว่าเราจะสั่ง
สุดยอดยังไม่ทันได้ถ่ายเปิดว่ามาถึงที่ร้านแล้วเลยข้าวโพดทอดมาแล้ว หลวงพระบางแต่นี่เป็นเส้นเหมือนส้มตำนะครับผม
ก็มีอันนั้น
มีแคบหมูด้วยนี่ น่ากินมาก
ที่
กินแล้วนะ
หิวมากกันดิ
ขอเปิดที่
นี่จะเป็นการรีวิวที่เราจะลำเอียงไหมเพราะว่าเราหิว
เผ็ดจัง เผ็ดจัง เผ็ดเผ็ดเลย
อันนี้ไม่เผ็ดอันนี้ไม่เผ็ด
เผ็ดเลยเผ็ดแบบเผ็ดเลยอ่ะ ตอนนี้ขอไม่รีวิวอะไรเยอะเพราะว่า รีวิวแล้ว
เราต้องยืนยันว่ารสชาติเหมือนเดิมไหม
อุ้ยจำไม่ได้ แต่อร่อย อยากให้ลองอันนี้ อันนี้อร่อย คอหมูอร่อย
แต่เนี้ยไปเจอรีวิวมาเขาแนะนำให้สั่งนะ ต้มแซ่บกระดูกอ่อนบวกเห็ด
ต้มแซ่บ อ่ะ
เขาวที่แล้วน่าจะไม่ได้กินกัน
ไม่แน่ใจ แต่ชอบที่ว่าเนี่ยเขามีอันนี้แมงกะพรุนเหรอไม่ใช่
ไม่ใช่เห็ดเห็ดค่ะ
อันนี้คือเห็ดเหรอ
เห็ดหูหนูขาวค่ะ ทุกคนดูหน้าพี่บอยตอนนี้
ร้อนมาก ร้อนแบบร้อนมาก
นี่มาพอดีเลยสั่งให้กินเพิ่ม
ทอดแบบกรอบมากอ่ะ แค่เห็นก็รู้แล้วว่ากรอบมาก
นี่ มันมีเนื้ออะไรให้กินที่ไหน
มาชอบมากเลยอันเนี้ยที่เขาแบบ
ปลายปี
ชิ้นละ1 บาทแล้วไปคลุกแบบ ขาย แต่ว่าชอบมากเลย
พี่แทบไม่เคยเห็นเลยนะที่เนี่ย
แล้วมันต้องเป็นแบบทอดแบบนี้เลยนะต้องกรอบๆแบบกรอบๆอย่างนี้เลยอ่ะ
ไม่มันกินได้ทั้งอันเลยเหรอ
กินกระดูกเลย
อันนี้ไม่เคยเห็นละ
อร่อย แล้วก็จิ้มน้ำจิ้มไก่ ร้อน อร่อย
แสดง
กินข้าวเสร็จก็ต้องกินหวานเดี๋ยวเราไปซื้อขนมปังกันใช่ไหม อันนี้ร้านนี้นะครับยูเมะบังปัง
รวยเลือกที่อยากกินมาเลยแต่เดี๋ยวจะหยิบอันที่คิดว่าควรกินให้ด้วย แป๊บแป๊บ
ครัวซองอัลมอนด์เท่านั้น
อันนี้เหรอ
นี่ครัวซองอัลมอนด์
อันนี้เหรอ
ฮะอันนี้เอาชิ้นนี้ด้วย นี่ป่องที่สุดโอ้ขอร้อง
อันนี้นะ
ครับผมอุ้ย
you love ครัวซองเหรอ
ใช่
นี่
อุ้ยจริงๆบอยากกินพวกแซนด์วิชทอดอ่ะ
ไหนอ่ะ
ไม่มี
มีแต่อันนี้ที่ถ้าเป็นทอดอ่ะ
ไม่ใช่ไม่ใช่มันต้องเป็นนึกออกใช่ปะ
ก็
เอออันนั้นมันชอบมากเลยอ่ะ
เอาแกงกะหรี่ไปชิมหน่อย
ไม่เอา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 อิ่มแล้วอ่ะ
best seller นะ ชิมไม่ได้เลยเหรอ คุณจะทำรายการอาหารได้ยังไง
อันนี้ไม่ใช่รายการอาหารนะย้ำอีกทีอันนี้ vlog around นะครับไม่ใช่รายการอาหารนะเผื่อทุกคนเข้าใจผิดเพราะเปิดมาแล้วก็มากินอีกแล้ว <laughs> อันนี้คือเราจะไปทำกิจกรรมนะครับแค่การกินมันวันหนึ่งเราต้องกินไงมันก็เลยมีกิน แต่เราแวะกินเยอะนะ <laughs> อันนี้เราซื้อขนมปังเรียบร้อยแล้วนะครับผมแล้วก็เดี๋ยวเราไปแวะกินไอติมนิดนึงอ๋อ
เดี๋ยวให้ไปชิมบนรถ
นี่มาโอ้ยร้านนี้
แล้วมันต้องกินอะไรนี่ดู
วิปครีมในตำนานร้านอำนวยวิปเฮ้ยร้านนี้ดังเคยจะมาอยู่รอบก่อน เบอร์เอา cookie and cream ลูกหนึ่งครับ คือจริงๆอยากกินโอ้ยนี่ rainbow ดีกว่าย้อนความหลังวัยเด็ก rainbow อันนี้ banana split นะครับอันนี้เรามี rum raisin เนาะ rainbow
Cookie and cream แล้วก็ rainbow
แล้วก็อันนี้เป็น cookie and cream นะครับแล้วก็นี่ซุปข้าวโพดนะครับผม
คือท้าให้ลองเพราะว่าคิดว่าไม่มีที่อื่นนะไม่รู้มีไหมนะคือแต่พูดไว้ก่อนไม่เคยเห็น
ไม่เคยเห็นเหมือนกันยังงงอยู่เลยเมื่อกี้ว่าสั่งซุปข้าวโพดทำไมและก็นี่ที่เรา
อืม วิปครีมในตำนาน
ในตำนานก็คือ
วิปที่นี่เขาจะไม่เหมือนที่อื่นนะเขาจะหนึบหนึบกว่าที่อื่นมันจะเป็นโฟมโฟมใช่ไหม
เขาเก็บมาตั้งแต่เปิดร้านปะ
ต้องลองชิมใช่เพราะร้านนี้อายุเท่าบอยเลยเก่ามากแก่สุด
<laughs> ถ้างั้นขอชิมวิปครีมก่อนอย่างแรกได้ไหม
ๆอืม ชิมแล้วอธิบายด้วยเหมือนอะไรนี่เห็นไหมมันจะหนึบหนึบเห็นปะ
อุ้ย เออ แบบแค่ตักก็ไม่เหมือนแล้วอะ โอ้โหดูดิ อะไรนะ นมอัดเม็ดเหรอใช่ไหมนมอัดเม็ด นมอัดเม็ดซองสีขาวอ่ะอันนั้นเลย อร่อยมาก
ถูกใจเด็กอ้วน
หวานเจี๊ยบอ่ะ
อ่ะเดี๋ยวชิมซุปข้าวโพด
อันนี้ก็เหมือนกันเหรอที่อยู่บน banana split นี่ก็เหมือนกัน
ใช่
ขอชิมแยกก่อนนะข้างล่างก็จะเป็นไอติมวานิลานะครับเดี๋ยวว่าขอกินแค่ซุปข้าวโพดก่อนเลย <coughs> มันแปลกมากเลยอ่ะมันเป็นซุปแต่มันไม่ใช่ซุปอ่ะอันนี้รวมกับไอติมวานิลานะครับ
รสชาติแปลกใหม่
แปลกใหม่สุดๆกำลังนึกอยู่คือพอกินกับไอติมอ่ะ มันจะได้มันหวานแล้วก็ได้กลิ่นวานิลานิดๆแล้วก็จะมีกลิ่นแบบข้าวโพดอ่ะมาเยอะๆมันก็เลยแบบ งงแต่ว่าแปลกดีต้องมาลองต้องมาลอง
เป็นไง แปลกๆนะ
ก็
แปลกใหม่
แปลกใหม่
ไม่นะ
เหรอ ทำไมอ่ะหรือพี่ตั้มเคยกินมาแล้วเหรอ
เคยกินแบบนี้หรอ
ไม่พี่ก็รู้สึกว่ามันก็เหมือนเรากินนมข้าวโพดอ่ะ
อื
feel นมข้าวโพดใช่
ม ใช่
มันนึกไม่ออก
อืมใช่ละ
ใช่ feel นม
มันก็
นม
ข้าวโพด
คือนมข้าวโพดแต่ว่า
ข้าวโพด อืมแล้วอร่อยนะ
แต่คือถ้ากินแต่ข้าวโพดมันจะแบบเป็นข้าวโพดจ๋าไป
คุกกี้ไอติมอร่อยแล้วไหนลองกินคู่กับวิปครีมสิ เขาทำยังไงให้มันเป็นรสนมอัดเม็ดอะ
ความลับ
แล้วก็นี่เรนโบว์ นึกถึงตอนเด็กๆเลยอะ
อ่า
ตอนเด็กผมชอบกินในเนี้ย เรนโบว์ที่เป็นแท่ง
โอ้โหเรนโบว์ที่เป็นแท่ง
ชอบมากเลย กินตั้งแต่ไม้8 บาทอะ อยากคู่5 บาทอะเมื่อก่อน
บอกอายุเนาะ
เอาเนื้อไม้หนึ่งครับ
ไม่เดี๋ยวนะ
ไม้เดียวครับผม เฮ้ยอยู่ตรงไหนควันมาหาตรงนั้นเลย <laughs> อยู่ตรงนี้แล้วกัน
เฮ้ยควันก็ตามมานี่เลยอะ
เอ้ยอยู่ตรงนี้ก็ควันไปย้ายไปตรงนู้นก็ควัน ควันจริง ก็
เออใช่ได้กลิ่นพอดีเหมือนกันงงมาก
หอม เตะจมูกแบบผักกาดคือไม่ใช่ผักกาดเอ้ยไอ้นั้นอะ
เตะยังไง
ได้กลิ่นปุ๊บกระหล่ำตีอยากกินเลย กินจังเลย กินจังแต่ว่าไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้วไม่เอาแล้วไม่เอาแล้วไม่เอาแล้วได้แล้วขอบคุณครับ
ไม้หนึ่งไหม ไม้หนึ่งไม่ไหวเลย
ไม้เดียวพอไม่ไหวแล้วอิ่มมาก แต่ว่าอันนี้แบบอุ๊ยแต่น่ากินอยู่นะ โห ลองไหม พี่ตาม <laughs>
โอ้
อร่อยเนาะ อร่อยมาก อร่อยอ่ะ ทุกคนร้านคุณลุงคนนี้นะ อยู่ข้างกำแพง อร่อยมาก ไม้ละ10 บาทเองอ่ะอันนี้ไส้กรอกอีสานนะครับได้มา1ไม้ จะบอกว่าบอยชอบกินแบบไม่เปรี้ยวนะปกติทุกคนชอบกินแบบเปรี้ยวไหม เอามา นี่อุ้ยหอมมากเรามาชิมขนมหน่อยดีกว่า
ขนมจากร้าน
ขนมจากร้านยูเมะปัง อุ้ยถูกด้วยแฮะโอเคมานี่อุ้ยหอมมากโคตรอัลมอนด์ หูอยากแบกกินตรงกลางเลยอ่ะ น่าอร่อย
หอมอ่ะ เป็นไง
อร่อย ลืมโม้ไปจริงๆเคยทำด้วยนะโคซองอัลมอนด์อร่อยเหมือนกัน โหตรงกลางนี่ควรค่าแก่การกินมากอ่ะ
แต่ชิ้นมันอ้วนมากเลยนะ เราเลือกชิ้นที่อ้วนมากๆเลยอะ
ไม่ได้อ้วนมากๆเราเลือกชิ้นที่อ้วนที่สุด
ได้
อร่อยมาก ขนมปังครีมโอ้ย โหกลิ่นกระเทียมแบบแรงมาก ขนมปังกระเทียมนะครับแบบครีมชีสด้วย โอ้ อร่อย รสชาติมันก็คือขนมปังกระเทียมเลยแต่ว่าจะมีแบบติดเปรี้ยวๆเป็นครีมชีสนิดนึง ก็ใครที่ชอบกินก็ใครชอบกินขนมปังกระเทียมก็ลองดูได้อร่อยดี แต่ว่าให้ the best เป็นครัวซองอัลมอนด์อร่อย หอมมาก
นี่นะคะสู้มาก ถึงกับยอมสละร่มแล้วก็จะวิ่งวิ่งเข้ามา บอยทำทุกอย่างตามที่พี่พากเลยอะเดี๋ยวไปดูในคลิปนะ
ทำไมอ่ะ
<laughs> บอยทำทุกอย่างตาม step ที่พี่พากเป๊ะโอ้แล้วดูดิดูท้องฟ้าคือแบบทุกคนอยากให้เชื่อว่ามันร้อนมากจริงๆนะ
คือ แต่ในนี้มันจะไม่ร้อนจริงๆ
ฟ้า ไม่ฟ้าสีเนี้ยคือแบบไม่เคยเห็นมานานแล้วนะช่วงเนี้ย
แล้วโทษนะกระเถิบไปนิดนึงอ่ะครึ้มเลยตรงนั้นอ่ะแต่ไม่เป็นไรดีแล้วอย่างเงี้ยเขาจะได้เห็น
บ่นเหรอ
ไม่ได้บ่นอันนี้บอกเฉยๆว่าท่านจะได้เห็นบอ้ย
โอ แล้วแสงตรงเนี้ยถ่ายรูปกำลังสวยเลยนะแต่จะตายเอา
แต่ว่าเหงื่อจะไม่ แต่ว่าเชื่อไหมในกล้องมันจะดูอากาศดีลมเย็น
ไปตีละครั้งข้างในค่ะ
ไปครับ วันนี้คาเฟ่ที่เราจะมานะครับ ชื่อว่าชาญหรือฉัน
น่าจะชานเพราะมันเป็นชานริมน้ำไง
มัน เพราะ
คือโรงแรม
ภาษาอังกฤษเขาเขียน CHANN นะครับผม
คือโรงแรมอ่ะชื่อว่าชานแต่ว่าอันนี้มันจะเป็น Arch X ชานเป็นคาเฟ่ไงคาเฟ่ในโรงแรม
เป็นคาเฟ่ในโรงแรม ก็มาจอดรถได้นะครับที่วัดดุสิตดารามนะครับผม
ตรงนี้ป้าหลงนี้เลยยังหลงเข้ามาทางโรงเรียน
นี่ครับ นี่เข้ามาทางโรงเรียนอนุชนบางกอกน้อยนะครับ
อนุชน
อะไรปิ้งปิ้งอีกแล้ว
เรื่องนี้อย่างไวอุ้ย
อยากกิน อุ้ยโรตี โรตี
โดนแน่
ให้ตายเถอะ
ขากลับโดนแน่
ไม่เอาแล้วไม่เอาแล้วไม่เอาแล้ว พิซซ่าแขกก็ต้องจัดแล้วป่ะ อุ้ยแต่ว่าจริงๆน่าทำแบบบล็อกมากินนะ ถ้าทำบล็อกมากินแล้วเลี้ยวเข้าไปแล้ว แต่ไม่ใช่
นี่แต่เชื่ออย่างว่าเป็นคาเฟ่ลับจริงๆ
อุ้ย ลับจริง ลับเวอร์ เพราะถ้าทุกคนสังเกตทางที่เราเดินมาจะไม่รู้เลยว่าเราจะกำลังจะมาคาเฟ่ นี่ครับ ปึ๊บ
อืม
หมาเต่าเหรอโอ้ my god พี่ตับรู้ได้ไง เต่า I love you baby and this is all right I love you baby and I'm lonely now สบายมาก มันคือที่ไหนของกรุงเทพเนี่ย นี่น้ำมาแล้วไปถ่ายรูปมาเมื่อกี้ ได้น้ำอันนี้น้ำอะไรอ่ะมะนาวเออร์เกร
ไม่ใช่
อูหลงเออร์เกร ต้องทางนี้ทางนู้นมืด อูหลงพีชอ๋อ ที่นี่เพลงดีมากเลยอ่ะ อันนี้อ่ะอัญชันมะนาว
feel นั้น แต่มันมีชื่อเรียกนะ ชื่อว่า
ลิ้นจี่อัญชัน
Blue Lemonade
ฮะ
อันเชิญมะนาวเลย
ก็อัญชันมะนาว
Blue Lemonade
แหม
อันนี้อูหลงพีช
ก็เดี๋ยวถ้าทุกคนดูนะครับใน IG บอยก็จะมี2รูป2น้ำ <laughs> อยากจะบอกนะทุกคนที่นี่สบายมากเลยอ่ะทุกคนมาได้นะครับผม นี่บอยชอบมากเลยมันจะมีแบบนี้ด้วยติดริมน้ำเลยแล้วก็จะมีเรือแบบว่าผ่านไปตลอดเวลาประมาณนี้สบายมากนะครับ ก็คิดว่าวันนี้น่าจะพอเท่านี้นะครับผมก็น่าจะปิดคลิปที่นี่แหละ ก็วันนี้เนาะย้ำอีกทีว่ามาแถววังหลังนะครับ ไปเดินกินข้าวได้ที่ตลาดวังหลังนะครับผมแล้วก็วันนี้เราไปวัดระฆังมาเนาะใกล้ๆเดินไปได้ แล้วก็มาจบที่คาเฟ่นี้นะครับ ก็อยู่ที่โรงแรมชานนะครับ CHANN นะครับ ก็มาตามกันได้บรรยากาศสบายมากอยู่ในกรุงเทพนี่เอง ก็ไงฝากด้วยนะครับกับ Vlog Around นะครับ ก็จะเป็นรายการที่จะพาบอยเนี่ยจะพาทุกคนไปตะลุยตามย่านต่างๆ ของกรุงเทพนะครับ ว่าย่านเนี่ยที่เราไปเนี่ยเราสามารถไปทำอะไรได้บ้าง มันมีกิจกรรมอะไรให้ทำหรือว่าไปกินข้าวหรือว่ากินข้าวเสร็จแล้วเนี่ยเราจะไปทำอะไรไปเดินเที่ยวหรือว่าใกล้ๆละแวกนั้นมีอะไรบ้างก็เดี๋ยวลองดูฝากติดตามด้วยนะครับ แล้วก็แอบใบ้นิดนึง EP หน้านะครับก็อาจจะไม่ได้มาคนเดียวอาจจะพาเพื่อนมาด้วยไงก็ฝากติดตามด้วยนะครับกับ Vlog Around ใครที่ยังไม่กด Subscribe ช่อง YouTube นะครับ Influduction ก็ฝากกด Subscribe ด้วยกดไลค์กดแชร์นะครับแล้วก็คอมเมนต์ไว้ได้นะครับ อยากให้ไปที่ไหน หรือว่าที่ไหนโซนไหนย่านไหนมีสถานที่น่าเที่ยวมีกิจกรรมน่าทำก็ฝากมาคอมเมนต์ได้นะครับเผื่อบอยจะได้ไปบ้างนี้ก็เริ่มไปแบบที่ซ้ำๆแล้วอย่างวันนี้ก็เคยมาวังหลังแล้วเนาะก็ลองคอมเมนต์มาได้ฝากด้วยนะครับผมโอเควันนี้ไปแล้วครับสวัสดีครับบ๊ายบาย